สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Mabelle The Witch ทักทายผู้ที่เพิ่งรู้จักกันด้วยนะคะ ถ้าใครหลงเข้ามาขอบอกว่านี่อาจจะเป็นโชคชะตาของเราก็ได้นะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุผลเสมอ เราเชื่อว่ามีบางอย่างชักนำคุณมาที่นี่นะคะ ฝากกด Subscribe ช่องด้วยนะ จะได้พบกันเป็นประจำ หัวข้อของเราในครั้งนี้ ก็ชื่อว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาคิดอะไรอยู่ เป็นหัวข้อเบาๆนะคะ สำหรับผู้ที่กำลังคิดถึงใครสักคน คือเขาอาจจะอยู่ไกล แล้วก็อาจจะมองไม่เห็นกัน ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หรืออยากรู้เรื่องราวของเขาแต่ไม่กล้าถาม ไม่มีโอกาสได้ถาม หรือจะเป็นเพราะเหตุใดก็ตาม จะมีไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมด3กอง ให้คุณนึกถึงเขานะคะ คนที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณในตอนนี้ จากนั้นเลือกกองไพ่ที่คุณรู้สึกว่ากำลังดึงดูดคุณเข้าไป ที่คุณรู้สึกว่าเรื่องราวของเขาซ่อนอยู่ในนี้ หินสีชมพู หินสีม่วง แล้วก็หินสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ ถ้าใครยังเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนแล้วค่อยเลือกก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครเลือกได้แล้วไปฟังเรื่องของเขากัน สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกไพ่กองที่1หรือผู้ที่ให้หินสีชมพูนี้นำทางคุณมา คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่นะตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้เขาเจอกับอะไรอยู่ The Tower Ace of Pentacles Two of Cups The Fool Queen of Wands ดูเหมือนเขาเพิ่งจะเจอการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวเลย แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าเขาจะเจอเรื่องล้มเหลวมานะคะ เขาเจอความผิดหวัง อาจจะป่วยออกจากงาน โดนย้ายงานหรือผิดหวังในเรื่องต่างๆ ผิดหวังในความรักหรือเจอเรื่องดราม่าเข้ามาในชีวิต แล้วตอนเนี้ยเหมือนเขาได้รับโอกาสใหม่ ชีวิตเขาได้มาถึงจุดที่จะได้ก้าวเข้าสู่เรื่องใหม่ๆ เช่นอาจจะได้งานใหม่หรือได้เรียนรู้ในเรื่องใหม่ๆ เรียนรู้ในเรื่องที่เขาอาจจะยังไม่เคยลอง หรือได้พบรักครั้งใหม่ค่ะ เขามีเพื่อนใหม่ๆ เพื่อนที่จะเป็นเพื่อนแท้ หรือณตอนนี้เขาอาจจะใช้ชีวิตชิลๆอยู่ในช่วงท่องเที่ยวนะคะ เป็นช่วงที่เขาจะเตรียมพร้อมเพื่อที่จะกลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง เพื่อที่เขาจะได้กลับมามีทุกอย่างอีกครั้ง กำลังใจเขาก็เริ่มดีนะคะตอนนี้ แล้วตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ เขาคิดอะไรหรือรู้สึกยังไงในตอนนี้ เราจะมาดูไพ่ความรู้สึกของเขาในชุดถัดไปนะคะ Page of Wands Six of Wands Ten of Wands The Emperor โอ้โห ไพ่ของเขาคนนี้ ดูเหมือนว่า ในตอนนี้เขาจะกำลังตื่นเต้นอยู่นะคะ เขากำลังตื่นเต้นที่จะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆในชีวิต ตื่นเต้นในสิ่งที่เขากำลังจะได้เข้าไปเรียนรู้ ในเรื่องราวใหม่ๆเนี่ย ความรู้สึกของเขาคือ พร้อมแล้วที่จะเดินออกไป พร้อมแล้วที่จะออกเดินทาง เขารู้สึกว่ามันน่าสนุกอะเป็นอะไรที่น่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ เป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นกับการได้เห็นได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้เริ่มงานใหม่ หรือมีเป้าหมายในชีวิตใหม่ หรือว่าการได้พบเจอคนใหม่ๆ เขามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะคะ คนคนนี้ แล้วเขาก็รู้นะว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขากำลังจะทำอยู่เนี่ย มันเต็มไปด้วยสิ่งท้าทาย แล้วมันก็ไม่ง่ายเลย เขารู้ว่าการเดินทางในครั้งเนี้ยมันจะต้องยาก มันมีสิ่งที่เขาจะต้องฝ่าฟันเยอะแยะมากมาย แล้วเขาก็คิดว่าเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จให้ได้ เพื่อให้เขาเนี่ยได้ทุกอย่างที่เขาต้องการ แล้วนี่คือแบบทั้งหมดเนี่ยคือไพ่ธาตุไฟทั้งหมดเลยนะคะ ทั้ง Page of Wands Six of Wands Ten of Wands แล้วก็ The Emperor นี่คือแบบเขามีความทะเยอทะยานนะคะ มีความหวังมากๆเลยตอนนี้ มีความหวังว่าเขาจะสามารถพาตัวเองน่ะไปอยู่จุดนั้นได้ จุดที่เขาคาดหวังนะคะ นี่ก็เหมือนเราได้เห็นความคิดความฝันของเขาเลยนะ ได้มาเห็นว่าเขาคิดอะไรอยู่นะตอนนี้ เขาต้องการจะประสบความสำเร็จในด้านการงานหรือการเรียนของเขานะคะ ต้องการความก้าวหน้า แล้วเป้าหมายของเขามันก็ไม่ธรรมดาเลย มันเป็นอะไรที่จะต้องพิเศษ นี่ก็คือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจณตอนนี้นะคะ เป็นความรู้สึกที่เรารับรู้ได้จากไพ่ชุดนี้ ฟังจบแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ถ้าหัวข้อนี้ได้รับผลตอบรับที่ดี เดี๋ยวจะมีภาค 2 นะคะ ช่วยกันคอมเมนต์ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ เอาสัก 3 แชร์ไปเลย เอาละค่ะ เราไปต่อกันที่ไพ่กองที่ 2 เลย สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกไพ่กองที่2หรือผู้ที่เลือกหินสีม่วงนี้นะ คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ณตอนนี้ ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ เขากำลังเจอกับอะไร Queen of Pentacles Six of Pentacles Ten of Pentacles The Emperor Three of Pentacles ดูเหมือนว่าในตอนนี้เขากำลังสุขสบายดีนะคะ ชีวิตเขาอยู่ในจุดที่ดีมากๆเลยช่วงนี้ เป็นชีวิตที่มั่นคงแล้วก็ร่ำรวย เขาเหมือนจะเป็นบุคคลสาธารณะนะคะ เป็นเหมือนคนที่ทำงานเพื่อผู้อื่นอะทำงานเพื่อส่วนรวมอะเขาเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นคนที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือคนอื่น แก้ไขปัญหาให้คนอื่น เป็นคนที่ใครๆก็ให้การยอมรับ ดูแล้วน่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่เหมือนกันนะ เป็นคนที่ได้รับการยกย่องในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ หรือมีชื่อเสียงในด้านใดด้านหนึ่งของเขาอะเขาใช้ชีวิตแบบ จะต้องเฉิดฉายเชิดเชิดเลิศๆอยู่เสมอเลยนะคะคนนี้ แล้วก็เขาจะมีอุดมการณ์ที่แบบอยากจะช่วยเหลือสังคม ทำอะไรเพื่อผู้อื่น มีคนรู้จักเขาเยอะแยะนะคะ คนคนนี้ เอาละทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เขาคิดอะไรอยู่ เขารู้สึกยังไงในตอนนี้ เราจะมาดูกันในไพ่ชุดถัดไปนะคะ ไพ่เดท King of Cup Page of Swords Hermit ค่ะ คนนี้คือเขาแบบ เราไม่เคยเจอความรู้สึกที่แบบรุนแรงขนาดนี้มาก่อนเลย รู้สึกเขาจะเศร้ามากเลยนะคะ เป็นไพ่มืดทั้งนั้นเลย ทั้ง4ใบเนี่ยคือแบบมืดๆ dark ๆทั้ง4ใบเลย คิดดูสิ เหมือนเขารู้สึกเจ็บปวดอ่ะ เขาผิดหวังอะค่ะ ผิดหวังอย่างรุนแรงอะรู้สึกเสียใจมากๆเลยในช่วงนี้ มันเป็นเหมือนความเศร้า เขาอาจจะไปเจอเรื่องราวที่กระทบจิตใจมา อาจจะเจอความสูญเสีย เจอเรื่องที่ผิดหวัง เป็นความผิดหวังที่อาจจะเกี่ยวข้องกับความรักด้วยนะคะ เขาอาจจะจบความสัมพันธ์กับใครมา ทะเลาะกับใครมา แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนแบบเนี้ย เป็นคนที่ทำตัวเข้มแข็ง เป็นคนที่วางมาดว่าตัวเองอะแกร่ง เป็นคนที่เข้มแข็งมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเศร้า เขาเจอเรื่องดราม่าอะไรมาเนี่ย เขาก็จะเก็บไว้คนเดียว เขาจะเก็บซ่อนเอาไว้ แล้วเขาสะสมมาเรื่อยๆ สะสมมาเรื่อยๆจนมันล้นออกมา มันแทบจะล้นออกมาแล้วอ่ะ คือเสียใจมาก ผิดหวังมาก โดยที่ไม่ได้บอกให้ใครรู้ ไม่มีใครรู้เลย ทุกคนมองว่าเขาเป็นคนเข้มแข็ง ทุกคนคาดหวังว่าเขาจะต้องแกร่ง เขาจะต้องยืนหนึ่ง เขาจะต้องเป็นที่พึ่งให้ใครๆ เขาจะต้องทำเพื่อคนอื่นมากมาย แต่ตัวเขาเองอะข้างในเขาอะค่ะ เหมือนแตกสลายอยู่ในใจอะเราไม่เคยเจอใครที่เศร้าขนาดนี้มาก่อนเลยนะ เศร้าแล้วต้องแบบไม่สามารถบอกใครได้เลยอะเขาน่าจะผิดหวังเรื่องความรักนะคะ เพราะว่าดูชีวิตในมิติอื่นๆเขาก็ดูดีหมด เขาอาจจะผิดหวังในความรักอยู่เรื่อยๆ ผิดหวังแบบไม่มีที่สิ้นสุด และ Page of Swords ก็คือเหมือนเขากำลังต่อสู้อยู่กับตัวเองอะต่อสู้แบบเพื่อให้ตัวเองเข้มแข็งขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนเห็นว่า ฉันสบายดี ฉันโอเคดี เขาอยากจะเก็บความรู้สึกนี้ไว้นะ แบบให้เป็นประสบการณ์ในชีวิตเขาอะประสบการณ์ที่มันจะหล่อหลอมให้เขาเติบโตขึ้น ให้มันอยู่ในตัวเขา แล้ววันหนึ่งเขาจะสามารถนำเรื่องราวเหล่านี้ประสบการณ์ความเจ็บปวดเนี่ย สิ่งที่เขาเจอมาเนี่ยนำมาเป็นประสบการณ์แชร์ให้คนอื่นได้สักวันหนึ่ง เขาเข้มแข็งมากนะคะคนนี้ คนที่เราคิดว่าเขามีความสุขดี มีทุกอย่างที่ต้องการ มีทุกอย่างพร้อม อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ นี่ก็คือความคิดความรู้สึกของเขานะคะ ที่เราจับได้จากไพ่ในชุดนี้ ถ้าหากหัวข้อนี้ได้รับความนิยมเราก็จะกลับมาพบกันอีกนะคะ ในภาค 2 ถ้าหากใครชอบช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งรู้จักกัน เข้าไปดูคลิปหัวข้ออื่นของพี่ได้นะ เอาละค่ะ ทีนี้เราไปดูไพ่กองที่เหลือกัน สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 3 หรือผู้ที่เลือกหินสีฟ้าน้ำทะเลนี้ บุคคลคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึง ณ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ เขาเจอกับอะไรอยู่นะ The Star Ten of Cups Seven of Wands Seven of Pentacles และ Six of Wands นะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เขามีความสุขมากๆเลยค่ะ เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่มีพลังอยู่ในตัว สามารถ refresh ตัวเองได้ คนคนนี้ชีวิตเขาก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะเคยลำบากมาก่อน ล้มลุกคลุกคลานมาก่อน แต่ไม่ว่าเขาจะเจออะไรมา ณ ตอนเนี้ย เขาอยู่ในช่วงฟื้นฟูตัวเองกำลังดีขึ้นดีขึ้นหลังจากที่ผ่านเรื่องหนักๆมา ตอนนี้เหมือนเขากำลังทำตามความฝันอยู่นะคะ เขาเป็นคนที่มีความฝันอยากจะประสบความสำเร็จ เขาเป็นคนดังหรือเปล่าคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเปล่า เพราะว่า The Star เนี่ยหมายถึงการเป็นคนดังได้ด้วยนะ คนคนนี้เขามีความปรารถนาแรงกล้าในอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาเชื่อมั่นในความสามารถของเขามาก เป็นคนที่ใช้ความสามารถของตัวเองต่อสู้เพื่อทำตามความฝัน แล้วดูเหมือนเขาจะมีครอบครัวคอย support อยู่ด้วยนะคะ เป็นเหมือนกำลังใจจากคนรอบข้าง กำลังใจของเขามาจากความรักของผู้คนที่มอบให้เขา เหมือนศิลปินนะคะ เราถึงบอกว่าเขาเหมือนศิลปิน ที่แบบอยู่ได้ด้วยความรัก เขาแบบว่าความรักของคนรอบข้างเนี่ยนะคะ คือเป็นแรงผลักดันให้เขาทำในสิ่งเนี้ย และไพ่7เหรียญบ่งบอกว่าชีวิตของเขาอ่ะ ก็ประสบความสำเร็จมาขั้นหนึ่งแล้วแหละ แต่เขารู้สึกว่ามันยังไม่พอ มันยังไม่เพียงพอ มันยังต้องไปได้ไกลกว่านี้ เขาก็พยายามทำเพื่อให้ตัวเองก้าวหน้า ให้ตัวเองร่ำรวย แล้วก็มีชื่อเสียงให้มากกว่านี้นะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ในตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ สิ่งที่อยู่ในใจเขาในช่วงนี้ ก็จะอยู่ในไพ่ชุดถัดไปนะคะ Ace of Wands Six of Cups Nine of Cups Three of Wands ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ ดูเหมือนว่าเขาจะกำลัง in love อยู่นะคะเนี่ย หรือไม่ก็ เขาก็เป็นศิลปินจริงๆอะชีวิตของเขาเนี่ยขับเคลื่อนด้วยจินตนาการ ความรักความฝันเลยนะคะ เป็นคนที่มีหัวครีเอทีฟ แบบว่าเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์อะเขาอาจจะทำงานด้านศิลปะหรือเรียนด้านศิลปะอยู่นะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาแฮปปี้มากเลยนะ เขากำลังตื่นเต้นกับอะไรบางอย่าง เขา มีความปรารถนา มีความหลงไหล ในความรัก แล้วก็จินตนาการอย่างรุนแรงเลยแหละ อาจจะกำลังต้องการความรักนะคะ หรือเขาอาจจะต้องการที่จะส่งมอบความรัก ส่งมอบความรู้สึกให้ใครสักคน เขาพยายามส่งมันออกไป แล้วตอนนี้ก็ดูเหมือนว่า เขากำลังรอคอย เขาอยากรู้ว่าสิ่งที่เขาได้ทำไปเนี่ย มีใครได้รับหรือเปล่า แล้วเขาก็รอการตอบกลับ ถ้าหากกำลังมองว่าเขาอยู่ในช่วงความรัก ตอนนี้ก็น่าจะเป็นความรักที่แบบอบอุ่นมากๆเลยแหละค่ะ มันเป็นความรักแบบอบอุ่นน่ะ ให้คุณนึกถึงความรักของเด็กๆดูนะคะ ตอนเด็กๆรักกันก็คือแบบ มันจะมีแต่ความใส่ซื่อความจริงใจ ตอนนี้เขาเป็นแบบนั้นเลย โรแมนติกอะ น่ารักมากๆเลย คนคนนี้เขามีความรักที่วิเศษนะ ตอนนี้เขาคิดอะไรนะหรอ คือเขา in love อยู่อะ ที่รู้สึกนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วง อาจจะกำลังสร้างผลงาน มีไอเดียทำผลงานอะไรของเขาอะ แล้วเขาก็ พยายามจะส่งความรัก ส่งจิตวิญญาณความรู้สึกของเขาออกไป แล้วจะมีใครรับรู้ไหม จะมีใครตอบกลับมาไหม อย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็เหมือนจะเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ด้วยนะคะ เป็นเหมือนงานใหม่ของเขา โครงการใหม่ แล้วเขาก็รู้สึกว่ามีความหวังนะคะ เหมือนเขากำลังมองดูตัวเองว่า ต่อจากเนี้ย ตัวเขาจะเป็นเช่นไร ดูเหมือนจะเป็นพลังงานที่ดีนะคะ เรารู้สึกได้เลยจากคนคนนี้ นี่ก็คือความรู้สึกที่เรารับรู้ได้นะคะ จากไพ่ชุดนี้ผู้ที่เลือกหินสีฟ้าน้ำทะเล ใครฟังจบแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าหากหัวข้อนี้ได้รับผลตอบรับดี เดี๋ยวจะมีภาค2นะ วันนี้แม่มดขอตัวลาไปก่อนนะคะ ในครั้งนี้ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย